X Ray สีกากี รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรกำลังเผชิญมรสุมรอบด้าน ทั้งม็อบกดดัน พรรคร่วมเล่นเกมต่อรอง และสถานการณ์ชายแดนที่ร้อนแรง ขณะที่เศรษฐกิจย่ำแย่ อาชญากรรมพุ่ง ศรัทธาต่อรัฐบาลถดถอยถึงขั้นวิกฤต แต่หากต้องการกู้ศรัทธาแบบทันตา หนทางหนึ่งคือการเร่งปราบปรามอาชญากรรม โดยใช้องค์กรตำรวจเป็นกลไกสำคัญ เพราะตำรวจมีกำลังทั่วประเทศ พร้อมรับมือภัยยาเสพติด ลัก วิ่ง ชิง ปล้น อาชญากรรมไซเบอร์และกลุ่มผู้มีอิทธิพลได้ทุกมิติ ที่ผ่านมาตำรวจมักลังเลเพราะเกรงว่าการลุยกับองค์กรอาชญากรรมอาจไปกระทบผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจ แต่หากนายกรัฐมนตรีประกาศชัดว่าจะเป็นกำแพงให้พิง ตำรวจจะกล้าลุยเต็มที่ หลังมีคลิปเสียงหลุด นางสาวแพทองธารเริ่มสั่งการเด็ดขาด ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงจัง จนประชาชนชื่นชม โพลหลายสำนักสะท้อนเสียงสนับสนุนชัดเจน ตัวอย่างล่าสุดกับยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพล แค่ 7 วันจับผู้ต้องหาได้เกือบหมื่นคน ยึดปืนกว่า 4,000 กระบอก ระเบิดกว่า 600 ลูก ถือเป็นผลงานที่จับต้องได้ หากแนวทางนี้เดินต่อเนื่อง ไม่เพียงอาชญากรรมจะลดลง แต่ยังเป็นการสร้างเครดิตสำคัญให้รัฐบาล และอาจเป็นแต้มต่อที่ช่วยให้นางสาวแพทองธารยืนระยะบนเก้าอี้นายกได้มั่นคงยิ่งขึ้น ทุกท่านสามารถติดตามคอลัมน์ X Ray สีกากีโดยประดู่แดงได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ